สวัสดีค่ะอาชีรีวิววันนี้จะมาพูดถึงลิปบาล์มห้าตัวนะคะ ที่ใช้อยู่นะตอนนี้แต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันเลยค่ะสำหรับใน ห้า ตัวนี้ที่ใช้อยู่นะปัจจุบันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีหลายสัญชาติเลยนะคะ มีทั้งแบรนด์ไทยนะคะ แบรนด์เกาหลี แบรนด์ฝรั่งเศส แล้วก็แบรนด์อเมริกาด้วยนะคะ แต่ละตัวก็คือใช้ดีเหมือนกัน แต่ว่าจะมี texture นะคะที่แตกต่างกันไปบ้างนะคะสำหรับตัวแรกนะคะเป็นของจองแซมมุนนั่นเองนะคะ แบรนด์เกาหลีนะคะ เขาจะเป็นเอ่อเป็นลิปบาล์มนะคะที่มีสีนะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะลองเอ่อ test สีให้ดูนะคะ เขาจะเป็นสีระเรื่อระเรื่อแบบนี้นะคะอ่าอาจจะเห็นชัดไหมเอ่ยประมาณนี้นะคะ นี่เลยก็จะได้ความแบบดูเป็นธรรมชาติ จริงๆแล้วทั้ง ห้า แท่งที่เอามารีวิววันนี้นะ ก็จะเป็นลุคธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คือเป็นลิปบาล์มที่มีสีนั่นเองนะคะ ส่วนของจองเซมูนสีนี้ที่เราใช้นะคะ ชื่อว่าสี Pastella นั่นเองนะคะ เป็นรุ่น Lip Pression Water Tint Lip Balm นั่นเองค่ะ ตัวที่สองนะคะ เป็นของ Yves Rocher Lip Balm นะคะ สี Raspberry Scent นั่นเองนะคะ ก็จะมีสีใกล้เคียงกันนะคะ นี่เลยประมาณนี้เลยนะคะสำหรับตัวที่สามนะคะ เป็นแบรนด์ Olio e o s o นะคะ เป็น Handcraft นะคะทำมือมาจากอเมริกาเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเป็นบาล์มออร์แกนิกนะ สามารถทาแก้มได้นะคะ โดยไม่เกิดการอุดตันนะคะ แต่สีก็จะเบานิดนึงนะคะ เพราะว่าสีที่เราเลือกมาเนี่ยชื่อว่าสีเอ่อ Dusty Rose นะคะ เบามาก ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะเบาสุดนะคะ ตัวที่สี่อันนี้เป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ เช่นเดียวกับจองแซมุนเลยนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นแบรนด์แบบ drugstore นะคะ ที่ราคาเบาๆนะคะ อันนี้จะมีความเป็นเป็นเจลนะคะ เนื้อเจลชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็เนื้อก็จะเข้มข้นมากกว่านิดนึงนะคะ มันก็จะออกเป็น gloss gloss นิดนึงนะ ส่วนตัวนี้ค่ะก็คือว่าเป็นแบรนด์ไทยที่ลองใช้แล้วก็ใช้มาสองแท่งแล้วนะคะ เป็นสีผึ้งค่ะทุกคนที่มีความเป็นเหมือนแบบลิปบาล์มสีผึ้งแล้วก็มีความเป็น gloss gloss นิดนึงนะคะ มันจะหอมแบบหอมน้ำมันมะพร้าวนะคะ เพราะว่าเขามีการแบบว่าแบบอบควันเทียนนิดนึงนะคะ เนื้อไม่เหนียวด้วยนะคะ สวยทั้งห้าสีห้าแท่งเลยค่ะทุกคน